สวัสดีค่ะ จากยายสนนะคะ พี่น้องค่ะยายสนดีใจมากมากทำคลิปเที่ยวที่แล้วยายสนดีใจดีใจบอกว่าฝนตกแล้วเดี๋ยวหิมะก็ละลาย พอฝนตกแล้ว ดินมันก็อุ่นเนาะค่ะเนาะพอฝนตกแล้วทีนี้ก็ให้ทำให้หิมะที่ว่ามันละลายออกไปแล้วแผ่นดินที่ว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่มันก็จะหายเป็นน้ำแข็งมันก็จะอุ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเพิ่งลงคลิปไปเที่ยวที่แล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ายามไหนยายสนจะได้กินผักสักทีเนี่ยแปลงผักยายสนอยู่ข้างหลังยายสนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่หิมะปกคลุมอยู่อย่างกันนี้ยายสนจะได้กินง่ายไหม ยายสนจะได้กินง่ายไม่ผักกับเขานี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้ยายสนก็อยากหัวเราะทั้งอยากหัวเราะทั้งอยากร้องไห้ มันเป็นอย่างนี้ได้จะได้มันเป็นอย่างนี้ได้จะได้เมื่อไหร่มันจะอุ่นพี่น้องเอ้ย ปกติถ้าเดือนเมษาเนาะค่ะเดือนนี้เดือนเมษาปลายเดือนเนาะค่ะหรือว่ากลางเดือนเนาะค่ะเนาะหิมะมันจะละลายหมดแล้วน้ำมันก็จะไหลลงของน้ำมันก็จะไหลจากที่ต่ำ จากที่สูงไปที่ต่ำเนาะค่ะเนาะมันก็จะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะเนาะทีนี้ตรงนั้นน่ะปลาจะขึ้นยายสนก็จ้องโอ้เมื่อไหร่หิมะจะละลายยายสนจะไปหาปลาพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเอากระชังไปใส่เอาไว้พอตอนเช้าเราก็ไปยกโอ้โหปลานี่เต็มกระชังเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าแต่ทีเนี้ยยายสนรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก เมื่อวานนี้ก็ได้ไปตกที่ทะเลที่แม่น้ำที่ว่าเป็นน้ำแข็งก็ได้มาอยู่ค่ะพอได้กินอยู่แต่ทีนี้มันเริ่มอุ่นแล้วทะเลก็เริ่มลงไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องจ๋ายายสนก็ว่าจะไป รอไปที่ว่า คลองน้ำนั่นแหละค่ะก็รอดูนะคะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ารอดูนะคะเดี๋ยวยายสนจะพาไปจับปลาให้ดูค่ะเห็นไหมคะหนาวค่ะหนาว ว่ามันจะหายแล้วว่ามันจะอุ่นแล้วมันก็มาอีกเห็นสามีบอกว่าอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เดี๋ยวมันจะตกอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะ อ้าวอ้าปากไม่ได้พี่น้องเอ้ยหิมะปลิวเข้าปากเย็นจ้อยเลยอร่อยด้วย มาค่ะ มาชมมานั่ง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 เอาอากาศเย็นๆบรรยากาศเย็นๆกับยายสนค่ะบรรยากาศเย็นๆกับยายสนนะคะเนาะวันนี้ก็บวกอยู่ค่ะอุณหภูมิติดบวกอยู่แต่ว่ามันหิมะตกพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋านั่นแหละยายสนถึงมาพูดมาคุยได้ก็เห็นไหมถุงมือก็ไม่ต้องใส่ก็โอเคอยู่นะคะพี่น้องค่ะก็ยังมีความอุ่นอยู่เพราะว่ามันก็ยังติดบวกอยู่บวก1บวก2บวก3มันก็โอเคก็ทนได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ถุงมือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะก็พอทนได้อยู่ถ้าว่าติดลบหนักๆก็ทนไม่ไหวเหมือนกันละค่ะปวดเลยค่ะถุงมือนี่จะถอดไม่ได้มันจะปวดมือเลยเนาะค่ะถ้าว่ามันติดลบมากๆถ้าติดลบ1ลบ2ลบ3อะไรอย่างกันนี่ก็พอทนได้เนาะค่ะเนาะ ให้ดูค่ะมาอัปเดตให้ดูว่าฤดูใบไม้ผลิเป็นอย่างนี้ค่ะที่บ้านยายสนนะคะ ที่บ้านยายสนอยู่หน้าภาคกลางค่ะ ยังไงก็ฝากยายสนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ